สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ คุณย่าแมรี่กับ skin กระแสน้ำยามค่ำคืน ย่ากลับมาแล้วจะคิดถึงย่ากันหรือเปล่าเด็กๆ
ว่ายังไง ทำไมวะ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 
ปอกแป๊กมานี่สิจ้าพี่มีอะไรให้ดู
อะไรล่ะคะพี่อาลี
ลองเดินขึ้นไปชั้นบนสิจ้าพี่มีของจะให้
ให้ป๊อปแป๊ะเดินขึ้นไปข้างบนอย่างนั้นเหรอแล้วข้างบนมันมีอะไรกันแน่เนี่ยป๊อปแป๊ะขึ้นมาแล้วค่ะพี่อาลีมีอะไรเหรอ <gasps> นี่มาผ้าม่านใหม่ของป๊อปแป๊ะอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วจะปอกแป๊กพี่ซื้อมาให้ใหม่หวังว่าคราวนี้คงไม่ทำหายอีกนะ
กูไม่ได้ทำหายกูโดนขโมย แต่ก็ขอบคุณพี่อาลีมากๆเลยนะคะป๊อปแป๊ะรักพี่อาลีที่สุดในโลกเลย วันนี้ก็สามารถนอนได้อย่างสบายใจไม่ต้องไปวิ่งทัวร์ผ้าม่านใครอีกแล้ว
กลางดึกคืนนั้น ลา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 อ่ะผ้าม่านนี่สวยจังเลยนะเนื้อผ้าดีขนาดนี้ถ้าเอาไปย้อมสีฟ้าจะต้องสวยมากแน่ๆเลย อ่ะ <laughs> สวยจริงๆด้วยเรานี่มันอัจฉริยะทางด้านแฟชั่นจริงๆแต่ผ้ายังเหลืออยู่นี่นาแงะออกมาให้หมดเลยดีกว่า
ช้าแล้วล่ะเนี่ยว่าแต่ทำไมแสงแดดมาถึงสองเข้ามาที่ห้องเราได้วะเนี่ย ไอชีหายไปอีกแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับคิวในเกม Identity V
แล้วในวันนี้เนี่ยคิวจะมาเล่นรีวิว skin ใหม่ของคุณย่า นั่นก็คือ skin กระแสน้ำยามค่ำคืนนั่นเอง คิวมั่นใจได้เลยว่า main แมรี่ที่เห็น skin เนี้ยกระเป๋าตังค์สั่นนะทุกคน จริงๆคิวจะลงคลิปรีวิว skin นี้นานแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงต้นเดือนอะคิวติดไปฉีดวัคซีนเว้ยฉีดกลับมาแล้วอ้อง สภาพเหมือนคนใกล้ตายแต่แกน็อกไป 3-4 วัน
แล้วพอคิวจะมานั่งตัดต่อแล้วก็พากย์ skin นี้นะคะ skin อื่นเข้ามาอีกเป็น10เว้ย
dev แกจะร้อนเกินไปไหนฉันไล่รีวิว skin ไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ยพอกับเรื่องการบ่นก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะว่า skin แมรี่เดี๋ยวจะสวยขนาดไหนทุกคน let's go ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหดูเขาเลือกตัวละครมาแต่ละตัวดิถ้าจะเลือกตัวอภินิหารมาขนาดนี้ปั่นแล้วรีบออกประตูไปเลยก็ได้นะฮัลโหลจะเลือกตัวอะไรก็ช่วยสงสารคิวหน่อยได้ไหมคิวไม่ค่อยได้เล่นนานนะ โหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map โบสถ์สีชาตินี่ถ้าต้นเกมเจอนาอีฟก่อนนะงานหยาบแน่เลยเนี่ยเอ้ยจุดเกิดตรงนี้คิวจำได้ค่ะเดินตรงไปเลี้ยวขวาเนี่ยเจอแน่นอนนะแต่ว่าเราจะเดินไปเจอใครเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงนะขอให้ไม่ใช่นาอีฟได้ไหมแต่เอ๊ะแม่เอ้ยเดินมาเจอนาอีฟคนแรกอีกเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากเจอยังไงเล่าวันนี้มันจะดวงสวยอะไรขนาดนั้นอ่ะเอาได้หนึ่งแผลว่ะเออได้อยู่ได้อยู่แต่เขายังเหลือปลอกแขนอยู่นี่ดิแต่น่าจะพอได้อยู่แหละเดี๋ยวเรารอบิงมาก่อนฮึบชะ
นาอีฟจะไปไหนนะกลับมาหาย่าก่อนสิจะหนีย่าไปไหน กลับมาเถอะนะตรงนี้มีขนมให้กินนะ
อ่ะเอ๊ะข้างในนี่มีคนปั่นอยู่นี่ว่าใครเอ่ยเผยตัวตนออกมาเดี๋ยวนี้นะตาเอ๋โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยตีนี้ตัวไหนคิวก็ไม่อยากไล่ก่อนทั้งนั้นน่ะตัวนี้ต้องตี3ทีแล้วนะกว่านางจะล้มเนี่ย
แน่จริงก็เข้ามาสิยะ
ติดสปินวิ่งไปตรงนู้นแล้วงั้นก็วางกระจกดักอีอ้าวจังไงจังไงซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาทางนี้เหรอเอาไอ้บ้าเอ้ยตรงนี้ติดกำแพงวาร์ปก่อนละกันตอนนี้บลิงเราก็ใกล้มาแล้วค่ะทุกคนถ้าเรียกได้อีกสักแผลก่อนบลิงมาเนี่ยจะคุ้มฝุดๆคุ้มฝุดๆจะเข้าไปเล่นไม้ข้างหน้าตรงนั้นต่อเหรอเดินดักก่อนดักดักดักตีดักโอ้โหตีช้าไปว่ะแล้วน่าจะเดินไปไหนต่อน่ะอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวแถวนี้ไม้มีตั้งเยอะเราจะเดินไปไหนวิ่งผิดลายนะเราเนี่ยฮัลโหลรู้ป่าว่าวิ่งผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะเอาล่ะต่อไปล้มแน่นอนแต่ว่าไล่โคตรนานเลยแต่ละตัวเฮ้ยแต่อีกฝั่งเขาเสียเวลาฮิวกันถือว่าได้อยู่เครื่องยังไงก็ช้ายังไงก็ช้า ในที่สุดตัวแรกได้มาแล้วเดี๋ยวขอพังไม้ก่อน ออกไปมาจ้ะไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่านะจ๊ะมาเอาเก้าอี้ตรงนั้นก็แล้วกันนะอ้าวตรงนั้นมีคนปั่นอยู่ด้วยเหรองั้นก็วางโซนแถวนี้เลยละกันง่ายดีอ่ะฉันเห็นนะคนนั้นน่ะวิ่งมาทำอะไรแล้วล่อเครื่องไม่ปั่นนะพวกแกเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันทำอะไรตรงนั้นวะเดี๋ยวก่อนนายอีฟนี่มันตีเลนี่หว่า จะทำอะไรเกรงใจความตั้งใจเล่นกูด้วยเต้นเก่งจะเดบิวต์เป็นไอดอลเหรอตี้เรเนี่ยฮัลโหลยังไม่ไปอีกยังไม่ไปอีกยังไม่ไปโดนตีนะลูกถ้ายังไม่ไปตีตูดนะลูกนะเอาโดนด้วยวะ โอ้โหขอร้องล่ะถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่นายอีฟนะมันก็น่าจะไวกว่านี้อย่าเข้ามาบอกว่าอย่าอย่างน้อยก็ขอแผลหน่อยละกัน
มาเลยมาช่วยกันให้บทนี่แหละเครื่องไม่ต้องปั่นย่าชอบแต่ว่าหลานเอด้าเนี่ยย่าปล่อยไปไม่ได้จริงๆนะลูกย่าขอซ้ำก่อนแล้วกันนะหนีย่าไม่พ้นหรอกตรงนี้นะ แล้วนาอีฟคนนี้จะเอากับเขาด้วยไหม
เดี๋ยววางกระจกเผื่อนางแดดหน่อยแล้วกันไกลเกินไปปะเนี่ยไกลเกินไปไหมแดดไปจริงด้วยการะยะโอเคอยู่ตีได้ไหมตีได้ไหม ไม่ได้ว่ะ object ในนี้มันเยอะเกินไปปาลูกไปนั่งเก้าอี้กันเฟส2สยองขวัญนี่เก้าอี้ตัวเลิมเลยยังอุ่นๆอยู่เลยนะลูกนะไปนั่งให้สบายนะลูกผู้หญิงมีเงินอย่างเราอะนะไม่ต้องทำงานทำการหรอกไปนั่งชี้นิ้วดีกว่าง
านการอะให้ผู้ชายเขาทำกันไปเองเรานั่งชี้นิ้วสวยๆโอเคไหมลูก
อะตรงนั้นก็ปั่นแหกจังเลยมันเป็นอะไรเนี่ยมันแหกหลายรอบแล้วนะตรงนั้นเนี่ย อ่ะมาร์คไอดอลเก่าเจ้าเดิมมีอะไรจะเต้นให้ย่าดูอีกไหมลูกเอาไปก่อนหนึ่งแผลแบบจุกๆโอเคช่วยไปติดท้ายอีกหนึ่งโอ้โหแล้วอยู่กัน5เครื่องครบกลับมานี่ เฮ้ยนางใช้ skill พุ่งไปหาผู้แสดงว่าตอนนี้ไรซึ่งคนปั่นแล้วหนึ่งไม่มีคนปั่นแล้วตายตายกันแน่นอนไม่ต้องสืบวิ่งบล็อกกันอยู่แค่นี้แหละไม่ต้องทำมาหากินอย่างอื่นแล้วไปเก็บงานอ่ะยังมันยังเต้นอยู่ <laughs>
เกลียดนะ
นายอีคนนี้นางมีอารมณ์ขันเนาะ ไปกันเถอะลูกถ้ามันจะลำบากขนาดนั้นนะหนูตุยเถอะนะหนูกลับคฤหาสน์ไปเถอะนะลูกเพราะว่าผู้ชายในแมตช์เนี่ยที่หนูมาเจอเนี่ยมันหวังพึ่งอะไรไม่ได้เลยเรียบร้อยจัดการไปได้แล้วหนึ่งคนแล้วก็ตรงนั้นน่ะมันยังหน้าด้านปั่นกันอยู่เลย ใครมันปั่นทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้เอาไปก่อนเลยหนึ่งแผล ไล่ที่เรียบร้อยแล้วก็คนต่อไปซูเปอร์ไอดอลจึมานี่เลย ไม่ต้องเดบิวต์เราไปนั่งเก้าอี้ก่อน เห็นเราเนี่ยเต้นมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วน่าจะเหนื่อยนะ เอาเป็นว่าไปนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ มาเลยเก้าอี้นี้เลย แล้วก็นาอีฟอีกคนอ่ะย่าเห็นรอยเท้านะ ก่อนหน้านี้เห็นเครื่องตรงนั้นสั่นอ่ะ มีคนอยู่หรือเปล่า เผยตัวตน อ้าวไม่มีเหรออ้าวแตกอีกแล้วอ้าวอันนี้ก็แตกเก่งจริงๆ ขยันปั่นแตกตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะคนนี้เนี่ย อุ้ยหูขึ้น หูขึ้น เข้ามาช่วยเพื่อนได้เลยว่ะ นั่นไงว่าแล้วเชียวแตกไปก่อนแล้วหนึ่งแผลโอ๊ยเจอนาอีฟสองนี่มันก็ลำบากจริงๆนะแก ถ้าเป็นตัวอื่นอะล้มตุยกันตั้งนานแล้ว บิงไปโอ้ไม่น่าจะทันแล้วแหละ อันนี้ก็วิ่งบล็อกกันเก่งไม่ไล่แหลกหรอก ไม่ไล่แหลก ไม่ไล่แหลกหรอก ว่าแต่ฉันจะวกกลับมาตีมันทำไมวะเนี่ยมันก็ล้มอยู่แล้ว <laughs> ลืม งั้นก็ปล่อยให้เขาวิ่งไปก่อนละกัน เพราะว่ายังไงเครื่องมันก็ยังปั่นไม่เสร็จเลยน่ะ อ่ะ ไปนั่ง อีกสักหน่อยมันก็ต้องมาช่วยเพื่อนแหละ ส่วนผู้ป่วยเนี่ยเดี๋ยวคิวปล่อยเขาลุกเองนะคะ ถ้าจ่ายลุกเองไปแล้วตอนนี้คือดือ อ้าวไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ แล้วอยู่ตรงไหนวะ อ้าว นั่นไงลุกเองไปแล้วหนึ่ง แต่เมื่อกี้มันคิวเห็นขาเขาแวบๆน่ะ ตรงไหนวะ อ้าว นั่นไงอยู่ตรงนี้ โอ้โหแล้วเมื่อกี้คิวไม่เห็นได้ยังไงวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย คือตอนนี้คิวไม่ต้องทำอะไรอะเดี๋ยวเขาก็วิ่งมาหาคิวเอง ถ้าเขายังรักเพื่อนอยู่นะ โอ้โห ตรงนู้น ในที่สุดมันก็ปั่นเสร็จกันสักเครื่องแล้วทุกคน แล้วเมื่อไหร่จะมาสักทีซูเปอร์ไอดอลคุงเพื่อนเธอจะเลย phase แล้วนะ ว่ายังไงซูเปอร์ไอดอลนั่นไงมาแล้ว มาแล้วสินะ ไปรีบช่วยเพื่อนเธอไปซะเอาอยู่กันตรงนี้3คนอีกแล้วเหรอ เอาให้นายอีปอกแขนเอาปอกแขนติด โอ้ยโอ้ยน้อง เอ็นดูจริงๆ แต่ละคนเนี่ยมันจะน่าเอ็นดูเกินไปแล้วนะ ยังไงเนี่ยเงาถึงหรือเปล่าเอาอันนี้น่าจะถึงแล้วแหละ นี่แน่ โอ้ยสภาพน้องนาอีฟตอนนี้เหมือนโดนเตะตัดขาแก โอเคงั้นน้องเรซูเปอร์ไอดอลเนี่ยไปนั่งก่อนแล้วกันนะลูก เก้าอี้ตรงนี้ยังอุ่นๆอยู่เลยนั่งแล้วสบายตูดแน่นอนลูก เอาล่ะ มีใครปั่นอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะ ผู้ป่วยน่าจะฉีกจากตรงนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าคิวขอเฝ้าเอาชัวร์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวแอบมาจุ๊บแอบมาช่วยกันอีก ช่วยกันเก่งปวดหัวอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ ขอเล็งหน่อย เอไม่เห็นแฮะ เปลี่ยนเป้าหมายไม่ได้แสดงว่าไม่ได้อยู่ตรงนั้น แล้วตรงนี้ล่ะ แอบแซบแถวนี้หรือเปล่าเอ่ย ไม่มีไม่เห็น อีก2คนที่เหลือหายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว งั้นก็ลาก่อนนะจ๊ะน้องนายอีฟซูเปอร์ไอดอลหมดเวลาของการเดบิวต์แล้วจ้ะ กลับไปฝึกเต้นใหม่นะจ๊ะ
Super Idol 的笑容，都被你的甜，8月正午的阳光。
เอแล้วนาอีฟอีกคนก็น่าจะวิ่งมาล้มแถวนี้นะ อยู่ตรงไหนกันเนี่ยอ้าวโอ้โหสีแดงแจ๋ชัดเจนขนาดนี้ชัดเลยแล้วเพื่อนอีกคนนึงของหนูทำอะไรอยู่ลูกนาอีฟแอบแตะเครื่องหรือเปล่านะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเอ่ยไหนขอส่องหน่อยสิเผยตัวตนอ้าวไม่เจอไม่เจอเลยเจ้าค่ะนาอีฟบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะว่าเพื่อนเธออยู่ไหน
1 hour later.
โอ้โหมันฮิวจนเสร็จก็ว่าอยู่หาที่เครื่องไม่เจอเลย อะแต่เดี๋ยวก่อนเหมือนตอนนี้หูจะขึ้นแล้วนะจะมาช่วยเพื่อนอย่างนั้นเหรอจะมาฮิวเพื่อนเหรอเลิกซ่อนแล้วก็เผยตัวตนออกมาเดี๋ยวนี้นั่นไงเจอสักทีเจอสักที ฮิวกันได้ก็แค่ซ้ำตอนนี้สบายแล้วในที่สุดก็เจอสักทีหลังจากที่หามานานเป็นครั้งแรกที่หามาเนินนานขอย่าซ้ำคนที่มันลุกไปเองแล้วก่อนนะลูกคนนี้ลุกไปเองแล้วเรียบร้อย
แล้วที่เหลือก็แค่นาอีฟคนเดียวเมื่อกี้วิ่งมาแถวนี้ใช่ไหมอยู่แถวนี้สินะเอ๊ะหูยังขึ้นอยู่นะ
อ่ะนั่นไง
อย่าหนีย่าไปให้เหนื่อยเปล่าเลยนะน้องชาเขียวหนีไม่พ้น
จะมาพังไม้ใส่ย่าเหรอนี่ใส่ไม่ดื้อก็พังไม้ไปเลยสิคะไหนวิ่งไปตรงไหนแล้วเนี่ย ของเล่นที่อยู่ในมือใช้ไปหมดหรือยังยังจะเดินวนแถวนี้อีกวนเป็นวงกลมแล้วก็ move on กลับมาที่เดิมเอาละเก็บงานเรียบร้อยล้มแน่นอน 100% อ่ะโอ้โหเขามีความสู้ชีวิตนะจะวิ่งไปไหนแล้วอะวิ่งไปไหนไปแล้วตรงนู้นเหรอเออวิ่งไปเลยลูกย่ามองไม่เห็นเลย สู้ๆนะเป็นกำลังใจ โอ้ยแกฉันเอ็นดูน้องแล้วไปล้มตรงไหนเนี่ยโอเคหลังหิน <laughs> ตอนแรกก็กะจะทำเป็นมองไม่เห็นนะแต่กลัวจะแห้งตายไปซะก่อนไปลูกดิ้นตุยมาเหนื่อยแล้วเนี่ยไปนั่งเก้าอี้สบายๆดีกว่านะ โอเคนั่งเก้าอี้ตรงนี้ไปเลย หนูอย่าดิ้นแรงสิลูกเดี๋ยวก็ตกเก้าอี้หรอก อ้าวผู้ป่วยจะคลานไปไหนลูกไม่ต้องกลัวย่านะจ๊ะย่าเลือกและย่าจะปล่อยเราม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 าเดี๋ยวย่าพาไปหลุมเอ๋ทำตัวดีๆเชื่องๆว่าง่ายๆนะลูกมาเร็วมาเร็วหลุมอยู่ข้างหน้าพอดีเลยเนี่ยอ้าวแล้วเนี่ยเราไม่ใส่รองเท้าเหรอที่หลังหัดใส่รองเท้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวพยาธิไชเท้าอ่ะลงไปก่อนเลยนะคะลูกนาอีฟรีบๆไหลตุยหน่อยสิเพื่อนรออยู่เนี่ยฮะ
อะไรอะย่าโคตรจะลำเอียงเลยทำไมไม่ปล่อยผมอะทำไมต้องไปปล่อยคนนั้นด้วยอะ
เอาก็ย่าชอบคนนี้ย่าผิดตรงไหนเนี่ยเราอะรีบไหลตุยสิเสียเวลาทำมาหากินย่าหมด
ลำเอียงชะมัดเลย
โอเคเพื่อนหนูไหลตายไปแล้วนะลูกขอให้โชคดีมีชัยนะจ๊ะลาก่อนนะเลิกกับแฟนเมื่อไหร่ก็ทักย่ามานะลูก เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกหรือเปล่าเอ่ยหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันจ้าบ๊ายบาย ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ